เอเย่อยู่ผมริกคนเดิมครับ เกม ขาย street เช่นเดิมเช่นเคย แต่วันนี้ผมจะมา แข่งกับ เอ ไอ นะผมแข่งในด่านตัวนี้เลย โอ้โหกว้างอยู่นะ ต้องขอวาร์ปกันแล้วกัน แต่ก่อนอื่นจะวาร์ปก็ ขออนุญาตตั้งค่าระบบเกียร์ก่อนนะครับผม ผมใช้เป็นเกียร์ ออโต้แล้วกันเพราะว่าเกียร์ manual รถคันนี้ผมใส่ไม่เป็น อุ้ยแสบตาเหลือเกิน ห่างหายไปนานเนี่ยนะผมไม่ได้กลับมาเล่นเนี่ย อันที่ผมมาเล่นแล้วก็โอเค เพราะว่าติดงานแล้วผมไม่ค่อยได้เล่น โอเคนะ ต้องขับไปที่ด่านนิดหนึ่งครับ ด่านตรงนี้ฮะ ไกลอยู่วาร์ปไปเสียห้าร้อยไม่เอาไม่วาร์ปเดี๋ยวขี่ไป โอเค โอ้รถสะบัด โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึงด่านเลยแล้วกันบอกเลยจะแดกผมมาไม่ใช่โอ้โหซูเปอร์ป่ะ แม่งมีตัวรถแรงๆชนะได้ป่ะวันในกู เฮ้ย โอ้ยร้อนตอนนี้ผม กลับมาอยู่ที่บ้านครับผมบ้านต่างจังหวัดผม ก็ช่วงนี้ก็จะลงคลิป อาจจะไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะ มาดีมาดีมาดีเอาเอา เมื่อกี้รถ เอ ไอ ช่วยไว้นะ เออบางทีมันก็ดีรถ เนี่ยแต่มันก็น่าเบื่อตรงที่มันจะตัดหน้าเราเนี่ย มาดีมาดีสายเมกันนะ รถเมกันกูก็แรงเหมือนกันนะดอทคันเนี้ย เออรถบรรทุกมา อุ้ย อุ้ย เฮีย ทุบมันยิ่งล้อฟรีอยู่ไอสัตว์ แต่งครัวยังไงมันล้อไม่ฟรีเนี่ย ยังงงเลย ขอขี่ไปตามด่านก่อนนะครับผมถ้าผมอะไรว่า จะแพ้ก็ต้องรีใหม่นะรีใหม่ โอ้ยเบนซ์คันนั้นไปไวมากเลย ไปดีไปดีแดกไปดีดิบไปดี บอกเลยถ้ากูไล่ทันนะมึงนะ ไม่น่าจะทันอ่ะคือเร็วมากอ่ะ ผมใช้เป็นน้ำมันธรรมดานะครับตอนนี้ ไม่น่าจะทันก็ทัน ไม่น่าจะทันนะ คิดว่า โอ้โหชนดูมันวิ่งไปมันชนกำแพงไปตามทางเลย อภิชาติฟาร์มไก่มาแล้วโอ้โหแรงๆอ่ะโอ้โหดันดันดิดันดิ ดันแข่งกูเปล่า Run. โอ้โหโดนปัดโดนปัดรถมันแรงเกินอ่ะน้องๆ มันมาแล้วว่ะเร็วๆดิเฮ้ย โอ้โหเกียร์ก็จะใส่ได้ทีนี้ มันเกียร์หลังๆนะมันเกียร์หลังรอบมันยาวนะเกียร์ท้ายเกียร์ห้าเกียร์หกเนี่ย หนึ่งกับสองนี่ชิดกันมากเลยวิ่งจากเกียร์หนึ่งสุดเกียร์หกสิบ เกียร์สองสุดเกียร์มันเจ็ดสิบกว่า โอ้คันนี้ ใครจะขับ manual ก็คิดดีๆนะผม คันนี้ขับเป็นออโต้จะดีกว่า เพราะรถเป็น manual ไม่ค่อยดีคนนั้นก็ตามหลังมาแล้วครับผม อาจจะไม่มีการสนทยาอะไรในคลิปเยอะนะจ๊ะว่า ช่วงนี้ตึงอยู่ตึงกับเกมพูดไม่ออก มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยจังหวะนี้นะผมจะโดนแซงอ่ะเห็นไหม โค้งเยอะแล้วนี่มันรถคันนี้มันช่วงล่างไม่ค่อยดีอ่ะ ขนาดแต่งเป็นระดับสีแดงหมดเลยนะช่วงล่างเนี่ย คือต้องแต่งให้ไปเป็นระดับที่สูงกว่านี้วะ แต่ก็แต่งไม่ได้แล้วครับทุกอย่างมันเป็นเงินเติมหมดเลยที่เหลือ ผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นด้วยที่จะแต่งได้ มาครับตอกสดๆครับผมเสียบสดๆครับจังหวะโค้งนี้ครับเสียบไปแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วน่าจะเป็นเบนซ์นะครับนั่นน่ะ ซีเนสเบนซ์เลยจ้ะมาเอาดิ ไปครับความเร็วความยาวๆไป โอ้ตรงนี้มันสั่นเลยวะหิวข้าว หิวข้าวจะจัดแต่คนดู เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวผม ต้องลุยกินข้าวกันละเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป ช่วงล่างเบรกเราดีเบรกเราดี เบรกเราดีระดับหนึ่ง อะไรวะถึงปัดไปทำไมเนี่ยกูไปเลนนี้ก็ได้เนี่ย โอ้ มันก็ทะลุเหมือนกันนั่นแหละ รู้สึกมันเครื่องเริ่มร้อนแล้ว โอเคผมนำโด่งอยู่ตอนนี้ ไปไปไปอะ ถ้าเกิดทำจังหวะได้ก็อย่างนี้นะผมแซงไปเรื่อยๆครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ยังไงซะ เอ ไอ มันก็ต้องมีจังหวะหลุดเหมือนกันอะตรงโค้งอะเพราะว่าพวกนั้นมัน เอ ไอ มันจะชอบพุ่งไปเร็วๆอะ อ่าได้ที่หนึ่งแบบใสสะอาดครับผมไม่ได้โกงไม่ต้องรีใหม่ เหลือกี่บาทวะ ในด่านนี้หกพันห้าโอ้ กับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย แต่ก็อีกนานก็จะขึ้นเวลสิบเอ็ด อะไรเสียงรถอะไรวะ โอ้มาเยอะละ ด่านต่อไปนี่คือพวก ดิฟทั้งนั้นเลยอ่ะดิฟทั้งนั้นเลย ด่านนี้ผมเล่นยากมากเลยผมบอกเลยว่าผมเล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักทีด่านดิฟเนี่ยยอมแพ้ไอ้คันนี้มันดิฟไม่ดีอ่ะ ทำไงดีปะ